สวัสดีครับ เจอกับผมแล้วนะครับน็อตเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นตัวนิสสันอัลเมร่านะครับ ตัวนี้ 1.2 e Sport 10 นะครับ ปี 2019 นะครับทำไมมันถูกอย่างนี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ แถมไมล์นะครับ 66,000 โลเอง ผ่อนสบายๆเพียง 4,000 ไปลายๆนะครับ ท่านใดงบน้อยนะเงินเดือนนะครับ 13,000 up นะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้เลยนะครับ มีเงินสดมารีบมาซื้อเลย 270,000นะครับ ตัวนี้เนาะถูกไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูรถแบบใกล้ๆนะครับ ดูครับโลโก้นิสสันอเมร่า ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ โลโก้ยังสวยๆ ใสๆเงาๆเลยนะครับ ดูไฟหน้านะครับมาดูไฟหน้าหน่อยไฟหน้านี่กลมๆใสๆนะครับหลอด multi-reflector นะครับ ไม่เหลืองไม่ด่างไม่แตกนะครับ ดูครับ ทะเบียนก็สวยนะครับ3234โอ้โหสวยไปไหนกับสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ดูแม็กดูแม็กแม็กไปก่อนแม็ก two-tone นะครับแม็กอัลลอย two-tone อีก โอ้โหโลโก้แบบสวยๆนะครับ ยังเห็นชัดๆเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับแบบยาง Bridgestone ด้วย ของเราเป็นยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2019 นะ ดูยางนะก่อนยางยังมีดอกอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่โล้นไม่เกลี้ยงนะ ดอกยางก็สวยนะครับ แถมล้อแม็กของเรานะ ตัวนี้เป็นล้อด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหน้าดิสเบรกดูนะครับ โอ้โหสวยๆนี่อันนี้ผมให้คุณลูกค้าดูแบบสวยๆเลยนะครับเอามาดูเส้นตัดรถหน่อย เส้นตัดรถของเรานะครับ เป็นไงครับ คมๆเงาเงาๆสวยๆเป็นไงครับ ไม่มีร่องรอยการถูกเฉี่ยวถูกชนนะครับ ตัวนี้ นี่กระจกมองข้างตัดกับไฟเลี้ยวเท่ๆนะครับโดนๆเลย เป็นไงครับ ด้ามจับนะครับ ด้ามจับอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมอลลอยนะ เป็นเดี๋ยวผมให้ดูภายในกันหน่อยมาดูภายในนะครับโอ้โหสวยไปไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ นี่ภายในนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะไล่คุณลูกค้าดูเลยนะครับ รถของเรานะครับ ไม่มีการถูกคดถูกงอถูกชนท้ายนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนี่ดูผมไล่คุณลูกค้าดูแบบกระชั้นชิดเลย เป็นไงครับ นี่ สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่ดูสังเกตน็อตไม่โดนถอดนะครับ ไม่มีร่องรอยถูกขูดถูกชนนะครับดูนี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ดูที่น็อตนะ น็อตนะครับน็อตยังสภาพเดิมนะครับน็อตไม่ถูกถอนนะครับน็อตไม่ถูกถอนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะครับน็อตไม่ได้ถูกถอนไม่อะไรแสดงว่ารถคันนี้นะครับ ไม่ได้ถูกชนด้านข้างนะครับ นี่ดูง่ายๆเลยผมไล่ดูนะครับ ดูกระดูกงูนะครับ ยังเหมือนเดิม ไม่มีส่วนถูก ชนถูกเบียดนะครับเอามาดูประตูหลังกันหน่อย มาดูประตูหลังเนาะ นี่ประตูหลังครับเป็นยังไงครับโอ้ยสวยมากเลยตัดกับสีรถได้สวยมากเลยนะครับกับภายในนี่ นะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับสีดำนี่ผมให้คุณลูกค้าดูแบบสวยๆชัดๆเลย รถถูกมากนะครับตัวนี้200,000เองผ่อน 4,000 น่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับโทรหาน็อตนะครับน็อตเพชรยนต์เนาะ ท่านนี้นะครับดูเลยดูเลยเห็นไหมครับนี่ครับ ผมเห็นผมยังอยากซื้อสดเลยนะครับมีเงินสดนะครับ270,000นะครับ200,000นะครับมาเลยครับมาซื้อคันนี้เลยผมแนะนำนะครับ270,000ตัวนี้ถูกครับถูก 4,000 ก็ผ่อนได้โอ้โหแล้วดูแม็ก คุณลูกค้าดูแม็ก แล้วยางยังดีอยู่เลยยาง Bridgestone ด้วยนะครับตัวนี้ไม่น้อยอีก ทำยังไงจะได้เนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วผมยังสนใจเลยดูไฟท้ายครับดูไฟท้ายหลอด LED นะครับ ไฟท้ายหลอด LED สวยแดงติดทุกหลอดนะครับเหลืองใสๆเลยแค่คุณซื้อรถคันนี้คุณก็คุ้มแล้วเงินสดนะครับผมบอกให้คุณไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนเป็นล้านเลย ไม่ต้องไปซื้อถึงครึ่งแสนผมแนะนำคันนี้เลยนะครับทะเบียนสวยๆ3234นะครับ เลขสวยๆตัวสวยๆคันนี้เลยครับผมเชียร์คุณลูกค้าเลยนะครับมาดูภายในกันหน่อย มาดูท้ายภายในนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับดูท้ายนะครับผมเปิดท้ายคุณลูกค้าดูเป็นไงครับกว้างขวางไหมครับเก็บสัมภาระได้เยอะไปต่างจังหวัดในโอ้โหคนเข้าไปนอนได้เลย2คนนะครับนี่เห็นไหมครับกว้างมากเลยนะครับตัวรถของเราแล้วดูท้ายนะครับท้ายของเรารถของเรานะครับไม่ได้ถูกชนท้ายนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับความดูนี่ความโคกความโกงนี้ดูนะครับเห็นไหมไม่มีร่องรอยถูกคดถูกโกงนะครับดูสังเกตน็อตนะครับไม่มีร่องรอยถูกขันนะครับแสดงว่ารถของเราเนี่ยไม่ได้ถูกชนท้ายนะครับสังเกตดูตัวกลมนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ครับยังกลมเหมือนเดิมแสดงว่ารถนะครับไม่ได้ถูกชนท้ายแน่นอนนี่ผมไล่ให้ดูเลยดูนะครับปัจเจนนะครับดูปัจเจนดูตัวยางตัวนี้นะครับขอบยางเนาะยังสภาพเดิมๆยังสภาพเดิมๆนะครับเห็นไหมครับนี่ดูความสวยความนี้คือรถของเราเนี่ยมือ2เกรด A 5 ดาวนะครับรถของเราบริษัทของเราเนี่ยค่อนข้างจะคัดรถเกรด A นะครับก่อนที่จะมาขายกับเราเนี่ยเราไม่ใช่ เอารถย้อมแมวมาขายนะครับเราต้องคัดรถก่อนที่จะเอามาขายได้เพราะว่าการที่เอารถเข้ามาแล้วขายไม่ออกนี่มีความเสี่ยงสูงมากบริษัทเราคัดรถอย่างดีนะครับนี่มาดูภายในครับโอ้โหกว้างขวางมากนี่แขนผมยังยื่นไม่สุดเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ กว้างมากลึกมากเลยนะครับนี่ มาดูอันนี้รถของเรานะครับจะแถมนะครับอุปกรณ์ก็คือเป็น ล้ออะไหล่นะครับแล้วก็เครื่องมือนะครับแม่แรงไปกับรถตัวรถด้วยคุณลูกค้าจะได้โถแถมนี้ไปด้วยนะครับโอ้โหเราจัดเต็มจัดหนักให้คุณลูกค้าเลยเป็นไงครับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูภายในอีกนี่ครับไฟท้ายนะครับโลโก้นะครับชัดเจนตัวหนังสือครบทุกตัวนะครับยังเงาเงาวับวับสวยๆเลยสีสวยๆโดนๆขนาดนี้ราคา270,000มันจะถูกไปไหนเนี่ยผมยังบอกว่าใครมีเงินสดซื้อคันนี้เลยครับผมเชื่อเลยมีเงินสดซื้อคันนี้คุ้มมากเลยนะครับตัวล้อหลังเป็นล้อดัมเบรกนะครับตัวนี้ครับดูแม็กนะครับ แม็กก็ยังสวยนะครับ ตัวนี้ครับอัลลอย two-tone ครับ ตัวนี้เห็นไหมยางก็ยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยางตัวล้อแม็กของเรานะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบอยู่ที่ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ให้คุณลูกค้าดูแบบใกล้ๆเลยนี่ผมว่าลูกค้าดูแบบใกล้ๆเลยเป็นไงครับ นี่นะครับมาดูประตูผู้นั่งโดยสารภายในกันหน่อย ตัวนี้นะครับ เปิดมา นี่คือ รถเรานะครับทำความสะอาดหมดจดเหมือนออกใหม่เลยนะครับ นี่ภายในนะอันนี้ที่พักแขนผู้โดยสารนะครับ ที่พักแขนผู้โดยสารนะครับอันนี้ที่เปิดเนาะเราจะมีลำโพงให้คุณลูกค้านะครับ1 2 3 4ทั้งด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ มีให้คุณลูกค้าหมดเลยอันนี้เบาะนะครับ เบาะ ของเราเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้านะครับ ผ้านุ่มๆเลยตัวนี้เนาะเป็นไงครับ นุ่มถูกใจไหมครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าครับ ข้อดีของเบาะผ้าคือไม่เก็บความร้อนไม่เหมือนเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนี่คือเมื่อรถร้อนนี่อุณหภูมิ เบาะก็จะร้อนด้วยทำให้เวลาผู้นั่งรู้สึกร้อนนะครับ ตัวนี้เบาะผ้าเราก็คือมันจะไม่เก็บความร้อนนี่คือข้อดีของเบาะผ้านะครับ มีที่จับนะครับ ที่จับ มีที่ยึดให้นะครับ ภายในนะครับ1 2มีด้านครับ แล้วก็ที่เก็บแก้วให้อีกด้านหลังนะครับ โอ้โห มีที่รองเท้าให้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ให้มาค่อนข้างดี ถือว่าให้มาค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ดูครับตัวคมรถสวยๆเงาๆไม่มีด่างเลยมาดูที่นั่งผู้โดยสารหน่อยมาดูคนขับนะครับ นี่ของคนขับนะครับ สวยมากเลยอ่ะ มาดูนะครับภายในนะ ตัวนี้นะครับ นี่ที่พักแขนนะครับ ที่พักแขนนะ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเนาะ มีที่เปิดกระจกให้นะครับ จากด้านข้างคนขับนะครับ แล้วก็ ที่ล็อกกระจกนะครับ ที่ล็อกประตูโอเค มีที่เก็บแก้วให้นะครับ ค่อนข้างครบ มีให้มาครบมากเลยมาดูภายในกันหน่อยดูพวงมาลัยโอ้โหพวงมาลัยนี่เราพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ นี่ครับโลโก้ชัดๆสวยๆเลย เป็นไงครับ ตัวนี้ 270,000 270,000นะครับผ่อน 4,000นะครับ ตัวนี้เลยเงินเดือนนะครับ 13,000 up ไปเลยครับ มาเลย รีบมานะครับ คันนี้ช้าหมดอดแน่นอนนะครับ อันนี้ที่ปรับกระจกนะครับ เป็นที่กระจกไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ด้วย โอ้โห แล้วแอร์นะครับ มี1 2 3 4 มีแอร์4ตัวนะครับทะลุถึงด้านหลังเลยอ่ะมาดูข้างในกันหน่อย ข้างในนะครับ โอ้ กว้างขวางนะครับ เบาะนะครับ เลื่อนหลังได้ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ดูวิทยุนะครับวิทยุตัวนี้รองรับ AM FM แล้วก็แผ่น CD นะครับ มีโหมด โอ้โห ดีไซน์สวยมากเลย เปิดปิดได้นะครับ ดูแอร์ ดูแอร์ โอ้โห เท่มากเลย แอร์ของเราปรับได้ 1 2 3 4 4 ระดับนะครับ นี่ แอร์นะครับ ลงเท้าลงขาไปข้างหลังได้หมดเลยนะครับ มีทั้งแอร์เย็นและแอร์ร้อนนะครับ โอ้ ดีมากเลยนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ โอ้โห แล้วมีที่เก็บแก้วให้อีก โอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย แล้วนี้ที่วางพวงมาลัยนะครับ เอ้ยพูดผิดนะครับ <laughs> เบรก อันนี้เบรกมือนะครับมีที่เก็บแก้วให้อีก โอ้โห เก็บแก้ว เก็บจนเยอะไปไหนเนี่ย ที่เก็บสัมภาระเพิ่มครับตัวนี้เนาะ แล้วมีที่ชาร์จแบตในตัวอยู่ฝั่งนี้อีกนะครับ นี่ โอ้โห เจ๋งไปไหนครับ แล้วก็ AUX นะครับ ตัวนี้นะครับ มี AUX ให้แล้วก็ USB ให้ด้วยนะครับนี่ที่เก็บสัมภาระเนาะของผู้นั่งโดยสารด้านข้างนะครับอ่ะถือว่าค่อนข้างดี อันนี้หน้าจอนะครับ อันนี้หน้าปัดนะ หน้าปัดออกมาดีมากนี่กันแดดนะครับ ตัวกันแดดมีกระจกให้ด้วย โอ้โหสวยมากเลยตัวไฟนะครับ นี่ไฟติดนะครับ ไฟติดทุกหลอดอ่ะ ไฟติดหลอดเดียวไม่พอครับ มีตรงกลางให้อีก โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย แล้วก็นี่ที่กันแดดนะครับ มี2อันเลย โอ้โหก็มีทั้งของผู้นั่งโดยสารนะครับ ไอของคนขับนะครับ แล้วก็ของคนนั่งข้างนะครับ มีให้คู่กันเลย แถมกระจกให้ด้วยนะครับนี่กระจกมองท้ายนะครับ ยังใสๆนะครับ ไม่เหลืองนะครับ ไม่แตกนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่นะครับคุณลูกค้า โอ้โห ผมว่าถูกมากเลยนะครับ ไมล์270,000เอ้ยพูดผิดนะครับ ราคา 270,000นะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์ก็น้อยนะครับ ผ่อนก็ถูกนะครับ โอ้โหมีเงิน ใครเงินเดือน ใครเงินเหลือ 5,000 6,000นะ ผมแนะนำคันนี้เลย ผ่อนถูกผ่อนน้อยนะครับ ตัวนี้ไมล์น้อยก็ไมล์ไม่แค่60,000นะครับ ราคารถ270,000โอ้จะถูกไปไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะให้รีวิว เดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อนนะครับคุณลูกค้า อันนี้ให้ดูเลย นี่เป็นไงครับ โอ้ยสียังเงาๆสวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้าตัวนี้นะ รอคุณลูกค้าอยู่นะครับ กับตัวอเมร่านะครับ นิสสันอัลเมร่า 1.2 eSport 10 นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ไมล์นะครับ 66,000ผ่อนสบายๆ 4,000 ไปลายๆหรือจะผ่อนมากกว่านั้นก็ได้นะครับคุณลูกค้า แต่ผมบอกเลยซื้อสดได้ยิ่งคุ้มเลยนะครับ ตัวนี้ราคา 270,000นะครับ 270,000 เครื่องเบนซินนะครับ แค่ตัวราคารถนี่ก็ถูกมากเลย ตัวไมล์ก็น้อยนะครับ ผมว่าคุณลูกค้าซื้อสดคุ้มที่สุดแล้วตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ โทรหาน็อตนะครับน็อตเพชรยนต์นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ท่านใดที่ต้องการให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับ แนะนำออกมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์ท่านใต้เลยนะครับ รถคันไหนบอกมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวผมจะไปตอบคุณลูกค้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ